B1
เดี๋ยวมัน
B2
เลยครับพี่
ชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่อง
เปลี่ยนเลย
ใจโกะ
โซนิก
สุดสาคร
ชิซุกะ
โกทัง
โกทังหรือโกหัง
แยกมาจากโกทัง
ไม่มีไม่เหรอไม่มีโกทังไม่มี
บิ๊กมาม่า บิ๊กมาม่าตัวละคร One Piece อะ หนึ่ง
บิ๊กมัม
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ WaiSharp นะครับ ซึ่งเกมวันนี้เราจะมาทายของเป็นหมวดหมู่ครับผม และหมวดหมู่แรกก็คือ พริกป่น
มะนาว
ข้าวโพด
บรอกโคลี
เตาอั้งโล่
พริกเผา
ทาน
ดอกกระหล่ำ
ข้าวโพดหวาน
เนื้อสับ
ที่นอน
เดี๋ยวที่นอน
มันไหลมาถึงนี่แล้ว
อะไร
ที่นอนมี
ที่นอนมีเหรอ
มี
ตลาดสด
มีด้วยตลาดอ่ะ
ที่นอนอ่ะที่นอนที่หมายถึงเตียงอ่ะ
ที่นอนไม่แผนกไหนตลาดแผนก
ที่นอนเนี่ยในตลาดมันมีนะเว้ย
หมายถึงเตียงไม้นะที่นอนที่เนี้ย
แต่ละคนเตียงมันไม่เหมือนกันที่นอนมันไม่เหมือนกันเว้ย
ทุกคนว่าไงทุกคนว่ามีไหมที่นอน
แต่ละคนเตียงมันไม่เหมือนกัน ขนมชั้น
ขนมเบื้อง
กลีบลำดวน
ฟักทอง
ทองหยิบ
ฟักทองฟักทองอะไรอ่ะฟักทองอะไรอ่ะฟักทองเป็นผัก
เลยเลย
จริงมันเป็นฟักทองแล้วก็ไม่มีอะไร
เออ
สังขยาฝัก
อ้าวกูโดนแล้วเหรอ
ลิเวอร์พูล
ซัปเปอร์
อาร์เซนอล
แมนซิตี้
แมนยู
วูฟ
ซาโอ
ไปทำ
ไม่ใช่แมง
เชิญผมไม่ต้องนับแล้วยังต้องนับอีกเห็นเป็นแฟนนะนับเลยนับ
สบู่
ยาสระผม
ทิชชู่
ยาสีฟัน
น้ำยาบ้วนปาก
แปรงสีฟัน
ฟองน้ำถูตัว
เป็ดโป
ฝักบัว
ครีมบำรุงผม
คีนซิ่ง
สบู่
สบู่สบู่
เอ้ย
โดนแล้วแหละ โดน
magic esport
โอ้ใกล้ๆวอร์นัสอีสปอร์ต
MITS
ออบิท
1 2 3
Purple Boot
ทีทอนไฟ
มีเดียมอีสปอร์ต
ฟูเซน
เอาเหี้ยเหรอ
โซเซีย
บุรีรัมย์
Attack All Around
นี่
อีวอต
บีเบคอน
ปารีส
ออเรนวูฟอีสปอร์ต
เอจี
เจลิน่า
ฮาเลม ฮาเลม ฮาเลม
ถ้าโดนนะอันนี้ไม่ใช่สังกัดครับ
อันนี้เป็นทีมธรรมดานะ
เติมมาไหลแล้วนะ
ไม่ผมหยุดไว้ได้ไงหยุดไว้ได้ไง ไม่อยากทำพี่เลยอ่ะไม่อยากทำพี่เลยอ่ะ
แป้งเน่าวะเนี่ย
เกาะล้าน
เกาะเต่า
ก็พีพี
เกาะเสม็ด
ต่อตะปู
ช้าง
เดี๋ยว
ไอเนี่ยมันมั่ว
เกาะตะปูที่เกิดมาพี่เคยได้ยินหรือเปล่า
พี่อะโดนซะ
ไม่เผื่อมี
เอาเขียนด้วยเหรอเกาะตะปู
มันมีเขาตะปู
มันมีแต่เขาตะปู
แนวยิง
บาสเกตบอลเนี่ยชุด
ไม่ใช่แนวยิงพับจี
valorant
เอ็กช็อต
เซียโก
เรนโบว์ซิก
พอยแบงค์
ฮาร์ฟไลท์
SF
หนึ่ง
โอวัช
คอลดิวตี้
freefire
SF2
ไม่มีภาคไม่เอาภาคหนึ่ง
Battlefield
ไอ้เหี้ยนะ ไอ้เหี้ยนะ
4 5โดน
เรียบร้อย
มึงไม่นับหนึ่งสองสามเนี่ย
นับในใจแล้วไง ไม่เคยเรียนเหรอครูสอนให้นับในใจอ่ะ
นารูโตะ
ลูฟี่ลูฟี่
โอเค
อามาโกะ
พินอคคิโอ
ทันจิโร่
ซาสึกิซาสึกิ ซาสึกิ
นางมงคล
โคนัน
ไก่แอน
B1
จามันบู
B2
เดี๋ยวน้องพี่
ชื่อมันชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่อง
งั้นเปลี่ยนเลย
ใจโกะ
โซนิก
สุดสาคร
ชิซุกะ
น้าผี
เก่าอยู่นะ
เก่าอยู่
แบดแบดมารุ
มาริโอ
อาราเล่
หนึ่ง
โซโล
เตอร์สลัม
ซันจิ
อ่ายังช้า
โอ้โห
หมาหันไปเรื่อย ชื่อจีนๆแม่งสนองไปหมดอ่ะ
เด็กคิสเงะ
กันกล้วย
ชบาแก้ว
เบจิต้า
โกทัง
โกทังหรือโกฮัง
โกฮังโกฮัง
แยกมาจากโกงัง
ไม่มี
ไม่เหรอ
ไม่มีโกถังไม่มี
บิ๊กมาม่า
อะไรนะ
บิ๊กมาม่าตัวละคร One Piece อ่ะ หนึ่ง
บิ๊กมาม่า
มันบิ๊กมัม
ไปเลยไปเลย
บิ๊กมาม่า
ชิบหาย แพ็คใหญ่มาเลยเหรอ ไอ้ยังไม่ดูนานเรื่องนี้ ไอ้ยังไม่ดูนานเรื่องนี้
วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสำหรับกิจกรรมหน้า พวกเราจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไงก็ฝากติดตามพวกเราเนี่ยนะครับ ทางเพจ Sharper Esport นะครับ แล้วก็ ใช่ แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ทุกช่องทางเลย วันนี้รายการไว้ชาร์ปต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
กูว่าไม่ใช่ กูว่าไม่ใช่
โดนคนเดียวเลย ต่อเลยนะพี่รายการโค้ชออฟนะครับ นี่ ตาม run คิวเลยคือช่วงนี้คิว
เราเช่าจำกัดไง
คิวพี่เลิฟแน่นไงเราเข้าใจคือเราเอามาเล่นเกมแล้วเราก็สัมภาษณ์ต่อเลย อันนี้รายการนี้จะซีเรียสนิดนึงนะพี่นะ เราจะแบบเข้มๆนิดนึง
อุ้ยมาโทนแบบอุ้ยจริงจัง
ใช่จริงจังจริงจังอันนี้จริงจัง
จริงเสียงไฟไม่ต้องใช้ก็ได้นะ
ไปถ่ายที่ไหนไม่เคยเจอนะ ค่าตัวน่าจะแบบคูณ4อ่ะคูณ2ไม่ได้
ไม่แล้วตากล้อง test ไมค์หน่อยฮะ
ผมอยากให้คนดูเห็นหลังกล้องมากเลยสภาพแบบแก๊งแบบวงเล่าอ่ะตอนเนี้ย ช่วงที่แบบมีเบลมอส น่าจะเป็นช่วงที่แบบว่ารายการไหนก็ซัดหมดเหมือนกัน
แล้วช่วง จุดต่ำสุดบ้างล่ะ
จุดต่ำสุดเหรอ ถ้าเป็นเรื่องจุดต่ำของทีมนั้นนะ
ครับ
ของทีมชุดหลักนะ มันจะเป็นเรื่อง จับกันน้อยแหละ แล้ว skill ยิงสู้ไม่ได้ แล้วยังเล่นสไตล์เก่าอยู่ก็คือแบบยังเล่นขอบวงเล่นช้าอยู่ใช่ไหม
ครับพี่